รุ่นต่อไปครับบล็อกร้อย open บี เอส เอส พี เชียงใหม่ตู้ครับตู้ลำปาง รุ่นต่อไปนะครับบล็อกร้อย open อ่ามาดูกันหน่อย มาดูโฉมหน้าสายโฮกันหน่อย บล็อกร้อย open เฮ้ย บล็อกร้อย open ครับ เนี่ย บล็อกร้อย open เดี๋ยวเจอกัน เดินทางเข้ามานะครับอีกหนึ่งรุ่นกับความมันนะครับกับรุ่นบล็อกร้อย ขอบคุณครับผมขอบคุณโยโกซูเปอร์เซเว่น ขอบล้ออลูมิเนียมและซีลวดอย่างหนาโยโกซูเปอร์เซเว่น นี่ครับ รถบล็อกร้อยกำลังเข้าเกณฑ์นะครับพี่น้อง มากันแล้วครับมากันแล้ว มาแล้วครับธนพงศ์กันทหลังครับจิ๊บแพร่ เจ้าจิ๊บแพร่มาแล้ว มาแล้วครับเจ้าจิ๊บแพร่ นี่นะครับรับชมนะครับผมบล็อกร้อย open ครับ บล็อกร้อย open แน่นอน บล็อกร้อย open ครับเดี๋ยวรู้เรื่องสักครู่ครับสักครู่ครับ รถอะไรก็ไปได้ รุ่นต่อไปครับบล็อกร้อย open เราอยู่กับโยโกซูเปอร์เซเว่นครับบล็อกร้อย open อยู่กับตู้ลำปางนะครับ บี เอ็น เอส พี เชียงใหม่ นี่ครับอยู่กับโยโกซูเปอร์เซเว่น แชร์ได้เลยจ้าแชร์ได้เลยจ้าแชร์ได้เลยจ้า บล็อกร้อย open ครับบล็อกร้อย open นี่ครับอันดับ ตอนนี้ อันดับหนึ่งเจ้าตู้ลำปางนะครับ บี เอส พี เชียงใหม่ นี่แหละครับอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเจ้าตู้ ต่อไปครับ จิ๊บแพร่ โอเคจิ๊บแพร่ครับ สุดยอด อันดับหนึ่งครับ บล็อกร้อย open จิ๊บแพรครับ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งรอบสนามดูครับที่หนึ่ง มาอันดับหนึ่ง รุ่นบล็อกร้อย open มาแล้วครับบล็อกร้อย open ครับอันดับที่หนึ่งตู้ลำปางต่อไปแล้วครับตามด้วยณัฐพงศ์กาสลังจิ๊บแร่ โอเค ผ่านไปแล้วครับ